โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทย์พัฒน์สิทธิสังกับผมปาโต้นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่ใน ARBS กันอีกเช่นเคยก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวมิโนทอร์นั่นเองครับ จะเห็นได้ว่านี่คือมิโนทอร์นะครับ จอมโหดทุบทีเดียวตายครับ สังเกตได้ว่าสิ่งที่แตกต่างไปนั่นก็คือเนี่ยมันมีลูกตาครับที่แบบว่าอุ้ยดูโหดมากเลยครับ แต่ตัวปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ลูกกระตาแต่ราคาเท่าเดิมนะครับเห็นไหมราคาเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามิโนทอร์ร่างนี้จะโหดสักขนาดไหนเอาเริ่มมามิโนทอร์ปกติกับมิโนทอร์ตัวนี้นี่ไง ความพิเศษของมันก็คือมันทุบทีเดียวตายเลยเห็นไหมทุบทีเดียวมิโนทอร์ปกติตายอ่ะแต่เลือดมันก็ลดนะเพราะว่าเลือดน้อย นี่ลองให้มันมาเจอกับไฮด้าดูจะเป็นยังไงเอาเริ่ม <laughs> ไฮด้าโดนทุบทุบทุบนี่ไงทุบไปตายไปหนึ่งหัวตายไปสองสามหัวเสีย ทุบไฮด้าแป๊บเดียวตาย ลองอินฟอร์โนกันมั่งอย่างสเกิร์ตเอาแล้วสเกิร์ตปล่อยพลังสิ ปล่อยพลังน้ำแหลมอุ้ยโดนทิ่มไปเอามิโนทอร์ล้างแค้นแล้วเรียบร้อยสเกิร์ตตาย ลองเจอกับตัวอึดๆบ้างอย่างแบงคิโลซอรัสนั่นเองราคาเยอะกว่านะดูสิใครจะชนะมิโนทอร์กับแบงคิโลซอรัส อุ้ยโดนเตะมิโนทอร์ฟาดไม่โดนอ่ะอุ้ยฟาดไม่โดนอย่าให้ฟาดโดนนะฟาดเอ้ยเกือบโดนโดนแล้วเรียบร้อย โดนทีตายเลยแบงคิโลซอรัส จะเป็นยังไงถ้ามันเจอกับทีเล็ก คือทีเล็กแล้วแกมาทำอะไรเพื่อนฉันแอะ แค่ทีเล็กกระจอกกระจอก โหดจัง เอ้ย อ่อนจังไอทีเล็กตัวเนี้ยข้าโหดกว่ามันตั้งเยอะ นั้นผมจัดแมงมุมมาให้เลยเอาสี่ตัวไปเลยสี่ตัวมาจัดแมงมุมให้จัดแมงมุมให้แล้วเรียบร้อยลูกกระตาหลุดเลย อ่ะให้แมงมุมตัวเดียวพอ แมงมุมตัวเดียวจะสู้ได้ไหมโดนทุบทีเดียวตาย เฮ้ยแมงมุมกัด เฮ้ยติดพิษติดพิษแมงมุมแล้วยังไงต่อมิโนทอร์ติดพิษแมงมุมเรียบร้อยพิษแมงมุมสามารถฆ่ามิโนทอร์ได้ แล้วถ้าเป็นคอมโมโดล่ะ คอมโมโดปล่อยแก๊สพิษแล้ว แล้วคอมโมโดยิง อุ้ยตายเอือสองตัวแล้วนี่โอ้โอ้เป็นอัมพาตแล้ว ก็เป็นอัมพาต ต่อไปต้องเจอกับล็อกกี้หรือพ่อลุงมือปืนนั่นเอง เอาเริ่ม เอาแล้ว พ่อลุงมือปืน ปล่อย missile ใส่เรียบร้อยตายคู่ <laughs> ตายคู่ ผมว่าในจักรวาล ARBS ธรรมดาไม่มีใครสู้มันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาในจักรวาล ARBS ตัวสร้างต้องเจอกับคนด่า ARBS มา คนด่าว่าไง คนด่าโดนทุบทีเดียวตายครับ แกชอบด่าเกม ARBS นักด่าใช่ไหมโดนฉันทุบทีเดียวตายเลยเห็นไหม งานเข้าแล้วไง ว้าวหนึ่งไปเลย โอ้โหว้าวหนึ่งตัวจะสูงกว่าตั้งเยอะมาแล้ว ว้าวหนึ่งโดนตีทีเดียวตายทุกคน <laughs> ในขนาดตัวใหญ่กว่าเขานะยังโดนทุบทีเดียวตาย เจอกับตัวอะไรดีเนี่ย เฮ้ย นี่ดีกว่าพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ทุบทีเดียวตาย พลังตาย เอาให้มันสู้กับใครเนี่ย รอบนี้เอาตัวมีปืนแล้วนะ ลองเจอกับประธานหัวหน้าคนด่า ARBS หน่อย มาประธาน ยังไม่ได้ทุบประธานเลย ประธานยิงตายซะแล้ว นั้นอยู่ใกล้ๆประธานเลยแล้วกันนะ มา เฮ้ยโดนประธานยิงเหรอวะทุบประธานทีเดียวตาย ทุบประธานทีเดียวตายเลยทุกคน เป็นไปไม่ได้ ฉันจะตายตามลูกร้องไม่ได้นะ นี่ลองให้มันมาเจอกับวิเทอร์บอสกันดีกว่าครับดูสิถ้ามันสู้กับวิเทอร์บอสใครจะชนะ เริ่ม วิเทอร์บอสยิงตายเลยครับ ผมขยับวิเทอร์มาอยู่ใกล้กว่านี้แล้วกันทุบเรียบเลยทุบวิเทอร์บอสทีเดียวตายครับ ถ้าเกิดว่าวิเทอร์บอสอยู่ห่างเนี่ยวิเทอร์บอสก็ชนะเช่นเดียวกันครับส่วนถ้ามิโนทอร์อยู่ใกล้วิเทอร์บอสวิเทอร์บอสก็ตายครับถ้าวิเทอร์บอสอยู่ใกล้เนี่ยถ้าเกิดว่าวิเทอร์บอสอยู่ใกล้ก็ตายก็มิโนทอร์ตาย นี่เจอกับไอ้นี้ไปเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ยทุกคน มิโนทอร์มิโนทอร์มิโนทอร์ตาย กับดักหน้าไม้100 นัดอีกครั้งหนึ่งทุบเรียบร้อยตายครับถ้ากับดักหน้าไม้ไม่ทันยิงเนี่ยมิโนทอร์ก็ตีตาย โอเค ถึงเวลาของ เอาคนนี้แล้วกันคนที่เขาสั่งให้ผม ทำนะครับถ้าเกิดว่า ผมลืมชื่อเขาแล้วแต่เขาให้สร้างตัวละครของเขาครับคนนี้เลยครับ คนที่ผมเล่นไปนะครับ คนที่ผมเล่นไปจำกันได้หรือเปล่าครับทุกคนก็คนนี้ครับ มาดูกันตัวละครของเขาถ้าเอาตีมิโนทอร์ทีเดียวตายครับถ้าเกิดว่า ผมไม่ทำให้เขาเนี่ยเขาจะไม่ติดตามผมนะครับโอเคโอ้โหเขาชนะมิโนทอร์ได้นะครับ <laughs> มิโนทอร์ก็อึ้งเลยครับ ถึงเวลาของ ปาโต้8กันแล้วนั่นเองครับมาปาโต้8ปาโต้8พ่นเลเซอร์ปาโต้8เรียบร้อยปาโต้8ชนะ มารอบนี้ปล่อยให้มันทุบปาโต้8เลยนะทุบปาโต้8ทีเดียวตาย โอเค ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือปาโต้9นั่นเองนะครับ คือตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะเนี่ยครับปาโต้9เริ่ม ปาโต้9ปาโต้9เรียบร้อยปาโต้9จัดการมิโนทอร์ได้ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวิทวัสสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนมาโอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม